Mind Map Mind Map คือการถ่ายทอดความคิดหรือข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ในสมองลงกระดาษ โดยการใช้ภาพ สี เส้น และการโยงใยแทนการจดย่อแบบเดิมที่เป็นบรรทัดบรรทัด เรียงจากบนลงล่าง ขณะเดียวกันมันก็ช่วยเป็นสื่อนำข้อมูลจากภายนอก เช่น หนังสือ คำบรรยาย การประชุม ส่งเข้าสมองให้เก็บรักษาไว้ได้ดีกว่าเดิม ซ้ำยังช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ง่ายขึ้นเนื่องจากจะเห็นเป็นภาพรวม และเปิดโอกาสให้สมองได้เชื่อมโยงต่อข้อมูล หรือความคิดต่างๆเข้าหากันได้ง่ายกว่า ใช้แสดงการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อย ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ผังความคิดหรือ Mind Map ลักษณะการเขียนผังความคิด ใช้แสดงการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อย ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ลักษณะการเขียนผังความคิด เทคนิคการคิด คือนำประเด็นใหญ่ๆมาเป็นหลัก แล้วต่อด้วยประเด็นรองในชั้นถัดไป คำว่ามโนภาพตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หน้า แปดร้อยสามสิบสาม ได้ให้ความหมายไว้ว่า เป็นคำนาม ความคิดเห็นเป็นภาพขึ้นในใจ ซึ่งการเขียนแผนผังความคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องต่อไปนี้ ความจริงเกี่ยวกับความคิดของมนุษย์ ความจริงมีอยู่ว่าบุคคลทุกคนสามารถเพิ่มกำลังความสามารถในการคิดของตนเอง ให้สูงขึ้น เร็วขึ้น กว้างไกลขึ้น และมีคุณภาพยิ่งขึ้นได้ เมื่อมีโอกาสได้เรียนรู้หลักการฝึกฝนความคิดความตั้งใจจริง องค์ประกอบของความคิด ความคิดของคนเราประกอบขึ้นจากมโนภาพคือ ภาพที่ปรากฏภายในใจของแต่ละคน แม้จะมองไม่เห็นแต่ต้องไม่ได้ แต่ทุกคนก็ทราบดีว่าภายในใจของตนมีภาพต่างๆปรากฏอยู่ เช่น ภาพของป่าไม้ รถยนต์ ภูเขา ท้องนา ความอดอยาก ความสนุกสนาน ความกล้าหาญ ความอดทน เป็นต้น ประเภทของมโนภาพ มโนภาพที่คนเราก็มีเหมือนเหมือนกัน เมื่อผ่านพ้นระยะหนึ่งของชีวิตมาแล้วมีสองประเภทได้แก่ หนึ่ง มโนภาพของวัตถุ ได้แก่สิ่งที่เป็นรูปต่างๆ เช่น ปากกา สมุด ดินสอ โต๊ะ เก้าอี้ โรงเรียน นาฬิกา รถจักรยาน สอง มโนภาพของเหตุการณ์ เช่น การต่อสู้ การแข่งขัน การเรียน การสอบ ความโกรธ ฟ้าผ่า ฝนตก ไฟดับ เหตุการณ์นั้นเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไป เคลื่อนไหวไม่ทรงตัวอยู่ ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในใจของเรานั้น มีสภาพอย่างวัตถุหรือเหตุการณ์ ความรู้สึกนั้นมีสภาพไม่ทรงตัวอยู่ตลอดไป มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เช่น เดี๋ยวรัก เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวเสียใจ ความรู้สึกจึงพออนุโลมได้ว่าเป็นเหตุการณ์ มโนภาพที่ใกล้เคียงกัน มโนภาพที่ใกล้เคียงกันซึ่งอยู่ในใจของเรานั้นมีอยู่มากมาย และมโนภาพแต่ละอย่างต่างอยู่อย่างเอกเทศ แต่อาจนำมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้ ต่อไปนี้เป็นมโนภาพที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งแต่ละมโนภาพอยู่กันอย่างเอกเทศ อาหาร ร่างกาย มนุษย์ ปลา ผัก วิตามิน ผลไม้ ไขมัน เกลือแร่ คาร์โบไฮเดรต น้ำ กระดูก ฟัน โปรตีน ตา เราเอามโนภาพข้างต้นมาเชื่อมโยงกันดังผังต่อไปนี้ เราจะเห็นว่ามโนภาพของอาหารเชื่อมโยงกับปลา ผัก ผลไม้ เครื่องเชื่อมโยงได้แก่ มี นอกจากนี้มโนภาพทั้งสามคือ ปลาผักผลไม้อาจเชื่อมโยงถึงกันด้วย และทั้งเชื่อมโยงต่อไปยังมโนภาพวิตามิน ด้วยเครื่องเชื่อมให้ ฉะนั้นจึงสรุปได้ว่ามโนภาพที่สัมพันธ์กันนั้นคือความคิดของมนุษย์นั่นเอง มโนภาพที่เชื่อมโยงกัน มโนภาพที่เชื่อมโยงกันเรียกว่ามโนภาพสัมพันธ์ และเมื่อเขียนลงไว้ให้ชัดเจนบนแผ่นกระดาษ เรียกว่าผังมโนภาพ หรือแผนผังความคิด หรือผังมโนทัศน์ ประโยชน์ของมโนภาพสัมพันธ์ หรือแผนผังความคิด การแสดงมโนภาพสัมพันธ์ออกมาในรูปของผังมโนภาพ เป็นการเปลี่ยนสิ่งที่ไม่มีตัวตนให้มีตัวตน เห็นได้ชัดเจน ทั้งแก่เจ้าของมโนภาพเองและบุคคลอื่น เป็นประโยชน์ในการพัฒนาความคิดให้มีความเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระเบียบ การเชื่อมโยงผังมโนภาพ มโนภาพต่อไปนี้อาจเชื่อมโยงเข้าด้วยกันกับมโนภาพอื่นได้ สิ่งที่ชักนำให้ความคิดคลี่คลายและเชื่อมโยงกัน ความคิดจะคลี่คลายและเชื่อมโยงกันต่อไปกว้างขวางเพียงใด ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของมโนภาพนั่นเอง ซึ่งมโนภาพสัมพันธ์อาจเปลี่ยนเป็นผังมโนภาพ โดยมีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง ตัวมโนภาพคือ คำพูดมีวงกลมล้อมรอบ สอง เครื่องเชื่อมโยง คือ เครื่องเชื่อมต่อระหว่างมโนภาพหนึ่งกับอีกมโนภาพหนึ่ง โดยมีคำหรือกลุ่มคำสื่อความกำกับไว้ เพื่อบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างมโนภาพ สาม ทิศทางของความเชื่อมโยง คือ เครื่องหมายลูกศร เมื่อชี้ไปที่ใดมโนภาพที่อยู่ในที่นั้นเป็นปลายทางของความสัมพันธ์ ลูกศรเริ่มต้นจากที่ใด มโนภาพที่อยู่ที่นั้นเป็นต้นทางของความสัมพันธ์นั้น สี่ รูปแบบ ผังมโนภาพอาจเขียนได้โดยเสรี แต่เราอาจกำหนดรูปแบบของผังมโนภาพได้ รูปแบบของผังมโนภาพ รูปแบบที่หนึ่งจากบนลงล่าง รูปแบบนี้ มโนภาพแรกจะอยู่บนสุด มโนภาพต่อๆไปที่สัมพันธ์กันจะลดหลั่นกันลงมา เช่น การอ่าน อ่านในใจแยกเป็นเพื่อจับใจความ เพื่อตีความ เพื่อวิเคราะห์ความ เพื่อสรุปความ อ่านออกเสียงแยกเป็น มีอ่านร้อยแก้ว มีอ่านร้อยกรอง รูปแบบที่สองจากล่างขึ้นบน รูปแบบนี้มโนภาพแทรกอยู่ล่างสุด แล้วโยงขึ้นไปยังมโนภาพอื่นๆที่สัมพันธ์กันในตอนบน สูงขึ้นไปโดยลำดับ เช่น รูปแบบที่สามขยายรอบตัว รูปแบบนี้เขียนมโนภาพแรกไว้ตรงกลาง ส่วนมโนภาพอื่นที่สัมพันธ์เขียนกระจายออกรอบๆไกลออกไปได้หลายระยะ เช่น แผนภาพ แผนภาพคือ ภาพที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของข้อเท็จจริง สารสนเทศ ความรู้หรือความคิด โดยการใช้เส้น รูปเรขาคณิต รูปทรง รูปภาพทั้งสองมิติและสามมิติ และภาษา มาจัดเป็นรูปแบบต่างๆ ในลักษณะโครงสร้างที่เป็นระบบ และมีความหมายเข้าใจได้ง่ายและชัดเจน การสร้างแผนภาพมีวิธีการสร้างแตกต่างกันไป ตามลักษณะโครงสร้างเนื้อหา แผนภาพแต่ละประเภทสร้างได้หลายแบบดังนี้ หนึ่ง ประเภทองค์ประกอบ หมายถึง แผนภาพที่มีหัวข้อเรื่องเป็นคำ หรือความคิดเป็นศูนย์กลาง และมีองค์ประกอบของหัวข้อเรื่อง หรือความคิดอยู่ภายใต้ หรืออยู่กระจายรอบหัวข้อเรื่อง หรือความคิดนั้น องค์ประกอบในที่นี้อาจเป็นรายละเอียด รายการ ลักษณะ ข้อเท็จจริง ความรู้ คุณสมบัติ คุณภาพ หรือหัวข้อย่อย ตัวอย่าง ใจความสำคัญ เป็นศูนย์กลาง แผนภาพจะแสดงรายละเอียดที่สนับสนุนใจความสำคัญ สอง ประเภทความต่อเนื่อง หมายถึง แผนภาพที่แสดงถึงความคิด เหตุการณ์ ปรากฏการณ์ที่ต่อเนื่องตามลำดับเหตุการณ์ ต่อเนื่องตามลำดับเวลา ต่อเนื่องเป็นวงจรหรือวัฏจักร ต่อเนื่องตามขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติ ต่อเนื่องตามลำดับเหตุผล ต่อเนื่องตามลำดับปัญหาและการแก้ปัญหา ซึ่งใช้กับโครงสร้างเนื้อหาดังต่อไปนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับในนิทานหรือเรื่องเล่า แผนภาพจะแสดงถึงเหตุการณ์สำคัญในเรื่อง และผลที่เกิดขึ้นตอนท้าย สาม ประเภทการเปรียบเทียบ หมายถึง แผนภาพที่แสดงการเปรียบเทียบความคล้ายคลึง และหรือความแตกต่างของสิ่งสองสิ่งขึ้นไป อาจเป็นคน สัตว์ พืช เหตุการณ์ เรื่อง ความคิด แผนภาพประเภทนี้ใช้กับโครงสร้างของเนื้อหาดังต่อไปนี้ การเปรียบเทียบระหว่างสิ่งสองสิ่ง การอ่านเขียนภาษาไทยโดยใช้แผนภาพ แผนภาพความคิด พัฒนาความสามารถในการอ่าน นำความรู้ความคิดจากการอ่านไปใช้ประโยชน์ในการแก้ปัญหา ตัดสินใจ คาดการณ์ ใช้การอ่านเป็นเครื่องมือการพัฒนาตนเอง สามารถเล่าเรื่อง ย่อเรื่อง ถ่ายทอดความรู้ ความคิด จากการอ่านไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต และใช้การอ่านในการตรวจสอบความรู้และค้นคว้าเพิ่มเติมในการจัดกิจกรรมการอ่านเขียนภาษาไทย โดยใช้แผนภาพ สามารถเขียนได้หลายรูปแบบ ดังนี้ ตัวอย่างที่หนึ่ง แผนภาพคำนำความคิด ตัวอย่างที่สอง แผนภาพคำสร้างสรรค์ ตัวอย่างที่สาม แผนภาพรถไฟลำดับเรื่อง ตัวอย่างที่สี่ แผนภาพลำดับกาลเวลา ตัวอย่างที่ห้า แผนภาพวิเคราะห์กลุ่มบุคคลตัวละคร ตัวอย่างที่หก แผนภาพข้อเท็จจริงและความคิดเห็น ตัวอย่างที่เจ็ด แผนภาพแสดงการเปรียบเทียบ ตัวอย่างที่แปด แผนภาพแสดงเหตุและผล ตัวอย่างที่ เก้า แผนภาพแสดงใจความสำคัญและรายละเอียดของเรื่อง